ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ขอสู่ช่อง Puifaii day กันแล้วนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบได้รางวัลชนะเลิศรางวัลของมิสเตอร์กับมิสรังสิต Smart City 2024 นะคะ ซึ่งเมื่อวานก็ได้จากปีที่แล้วเมื่อวานประกวดนะคะ ก็ยิง 5 ชาย 5 นะคะ แต่ว่ามาเป็นจากงานนี้นะคะ แต่ว่าสังเกตแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่ผู้ที่ได้รางวัลรองชนะเลิศ1 2 3 4 ประมาณเนี้ยผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศของรังสิตนะคะ ซึ่งน่ามั่นใจบอกว่าจะเป็นใครหลายคนก็ผู้ที่ได้ครองสายสะพายมงกุฎถ้วยรางวัลนะคะ เงินรางวัลด้วยประมาณนี้ก็คือว่ามีหน้าที่แต่ว่าเป็นได้เป็นไปค่ะว่าที่เต็มตัวที่สัมภาษณ์ของเราด้วยนะ ถ้ามีตำแหน่งไหนนะคะตำแหน่งรังสิตที่เทศบาลนครรังสิตด้วยนะอาจจะเป็นผ่านเข้ารอบจะได้รางวัลด้วยอะไรไปดูกันดีกว่าค่ะ ต่อกระดาษนะคะจะเป็นที่กดไปที่ Facebook ก่อนดีกว่าชื่อว่าเทศบาลนครรังสิตนะคะ ว่ากดอย่างนี้นะคะ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบได้ถ้วยรางวัล5ยิง5ชาย5นะคะอ่ะมันเป็นที่กดที่ มิสเตอร์กับมิสรังสิต Smart City 2024 นะคะ ซึ่งจากงานประกวดที่ได้เข้ารอบมาด้วยว่า รูปภาพทั้งหมดเลยนะ จะบอกว่ามีทั้งหมด แล้วก็กรรมการและพิธีกรประมาณนี้คือว่าที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G ประมาณนี้ใช่ไหมคือว่ามีผู้เข้าประกวดด้วยทั้งหลายคนด้วย ซึ่งประธานประกวดว่ามีหน้าที่สำคัญว่ามีทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยนะคะ แต่ว่ามีอะไรอีกใส่ภาพเพิ่มในด้วยแล้วมันจะได้เข้ารอบมันจะเป็นผู้ที่คนตอนแรกนะคะ ผู้ชาย9คนประมาณนี้คือว่ามีประกวดไหนบ้างที่สำคัญ ซึ่งและต่อจากนั้นว่าคนที่ได้ เข้ารอบก็ถ้วยรางวัลได้มงกุฎสายสะพายด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะว่าแบบเป็นบรรยากาศด้วยนะคะ ซึ่งมาดูตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งผู้หญิงมี 15 คนใช่ไหมใช่แน่นอนเลย เพราะว่าเป็นบรรยากาศด้วย ซึ่งมาดูรางวัลกันดีกว่านะคะ รางวัลจะเป็นมงกุฎของเรานะคะ คนที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4ก็ได้มงกุฎทางขาวด้วยนะคะ คนที่ส่วนได้รางวัลชนะเลิศก็ได้มงกุฎเยอะใบใหญ่นี้ไปนะคะ มงกุฎของเราด้วยน่าจะมีหันด้วยนะคะ จะมีของวัดด้วย จะพร้อมกับมงกุฎราชสภานะคะ ซึ่งอาจจะวันนี้นะคะแต่ว่าพร้อมมิสเตอร์กับมิสของเราภาคภูมิใจนะคะที่มาด้วยมงกุฎอลังการมากด้วยเฟเบอร์ด้วยเนาะ ด้วย ซึ่งมาดูได้ถ้วยรางวัลของเทศบาลนครรังสิตนะคะ ซึ่งได้รางวัลด้วยนะคะพูดนี่อันนี้รางวัลส่วนเทศบาลนครรังสิตก็คือส่วนมิสเตอร์กับมิสของเรา ซึ่งอาจจะว่าประทับใจก็ว่าให้ช่วยด้วย ผู้ชายได้ไปแล้วนะคะโอ้โหพูดถึงว่า คนที่ได้รางวัลชนะเลิศก็คืออะไรอีกไม่จำไม่ได้นะส่วนผู้หญิงได้5คนได้รางวัลไปแล้วนะคนที่ได้รางวัลชนะเลิศใช่ไหมก็คือ เอาอะอยากจะว่าเป็นศักยภาพของเราซึ่งทั้งไหนบ้างที่สุดก็จะว่ารู้สึกเก็บไว้ด้วยอย่างไร ส่วนมาดูคนที่ได้รางวัลนะคะจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศระดับ4และรางวัลชนะ รองชนะเลิศระดับ3รองชนะเลิศระดับ2แล้วก็รองชนะเลิศระดับ1คนที่ตกกลางได้รางวัลชนะเลิศพร้อมมงกุฎไปด้วยนะคะเฉพาะผู้ชายเท่านั้นด้วยค่ะ ซึ่งมาดูที่รางวัลรองชนะเลิศระดับ 4 กับรางวัลรองชนะเลิศระดับ3รางวัลรองชนะเลิศระดับ2รองชนะเลิศระดับ1คนที่ได้รางวัลชนะเลิศพร้อมมงกุฎไปด้วยนะคะจะว่าคนตรงกลางเอง ส่วนอีกมิสเตอร์กับมิสรังสิตสมาร์ทซิตี้2024 นะคะซึ่งทั้งหมดด้วยค่ะยิง5ชาย5นะคะซึ่งพร้อมด้วยว่าทั้งได้ยังไง5หญิงเอ๋ว่าชายของเราจะด้วยว่าดูอย่างงี้สิถ่ายรูปพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเนาะ อาจจะว่าด้วยคือ และทั้งหน้าตาสวยและหน้าตาหล่อทั้งนั้นด้วยนะแต่บอกไว้ และหน้าตาอย่างไรแล้วว่าที่สำคัญผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศก็ได้ตรงกลางก็ดีก็ได้แล้วโว้ยซึ่งผู้เข้าประกวดทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมด10คนนะคะที่ได้ถ้วยรางวัลที่ได้รางวัลนะคะ ที่ได้พร้อมมงกุฎเลยนะคะว่าได้ดูตรงนี้สินะคะทุกคนแต่ว่าไม่ถึงเขาด้วยนะคือว่าตรงนี้ได้รางวัลแล้วก็ภาคภูมิใจ มาภาคภูมิใจของว่าของรังสิตสมาร์ทซิตี้ของเราซึ่งของจากวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G นะคะของเมื่อวานนะคะใช่ไหมเขาจะว่าด้วยนะที่สิบมงกุฎด้วย มงกุฎของเราได้ว่ามอบกันทุกคนด้วยขอแสดงความยินดีกับ10คนด้วยค่ะซึ่งมาดูตรงนี้นะคะซึ่งภาคภูมิใจนะคะว่าตรงฟังไหนนะคะซึ่งต่อด้วยว่าคนที่กรรมการและพิธีกรทายคู่กับผู้เข้าประกวดเลยทั้ง10คนด้วยนะคะอยู่กับ10คนที่ได้ถ้วยรางวัลได้แล้ว10คนนะคะอยู่ของรังสิตสมาร์ทซิตี้นะคะซึ่ง อาจจะได้สถานได้ว่าประทับใจของเราด้วยว่าซึ่งอาจจะว่าประทับใจนะคะตรงนี้เพราะว่ามีโชว์คอนเสิร์ตต่างๆด้วยว่าอาจจะเป็นบรรยากาศแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม คือเขาว่าผู้เข้าประกวดที่นั้นเขาไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วใช่ไหมคือจะว่าประกาศได้ด้วยเห็นด้วยค่ะมาดูโชว์วิดีโอของเราด้วยนะคะของรังสิตสมาร์ทซิตี้นะคะซึ่งผู้เข้าประกวดทั้ง10คนนะคะหญิง5คนชาย5คนนะคะซึ่งเขาจะได้รางวัลทั้งว่าจะมีอะไรได้รางวัลชนะเลิศทั้ง2คนนะคะจะเป็นยังไงเขาแสดงความยินดีกับ10คนด้วยค่ะผู้ที่ได้รางวัลด้วยค่ะซึ่งภูมิใจบอกว่าตรงนี้เลยใช่ไหมนะคะทุกคน
ปานครรังสิตนะครับ
แต่ว่า
เป็น
ได้รางวัลที่ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยอย่างด้วย ซึ่งมีทายกันด้วยนะคะแต่ว่าพร้อมจะได้โชว์รางวัลถ้วยรางวัลพร้อมมงกุฎไปเลยนะคะที่เดียว ว่าบรรยากาศแบบของเราใช่ไหม <laughs> ของเราด้วยนะ แต่ว่า คนที่ได้รางวัลรองชนะเลิศนะคะ ทั้ง8คนด้วยหญิงสี่ชายสี่ใช่ไหม ไม่ว่าของเราที่ประจำตำแหน่งด้วยใช่ไหมนะคะ คนของเราโอ้โหสุดยอดเลยค่ะทั้งแสดงความยินดีกันทั้ง10คนด้วยค่ะได้รางวัลด้วยเนาะแต่ว่ามันเป็นห้ามใจทุกคนตัดใจเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับผู้ที่ได้ค่ะเข้ารอบนะคะที่ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ รอบชิงชนะเลิศนะคะ เกี่ยวกับ mister กับ Miss Smart City 2024 นะคะของเรานะคะ ซึ่งอาจจะว่าได้เขาจะได้ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 2 3 4 แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศนะคะแต่ว่าบรรยากาศดูแล้วพร้อมมงกุฎใส่สะพายแล้วสนุกมากเลยนะคะแต่ว่าประทับใจของเราตัวเองที่มีของเกี่ยวกับเรื่องว่าได้รางวัลด้วยนะคะของมงกุฎไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะ ทุกๆคนติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ให้กำลังใจช่องหนูนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ แต่ว่า มันเป็นเรื่องที่ได้อย่างไรค่ะลงคลิปทุกวันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ซึ่งนอกจากนี้ก็คือว่าทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะแต่ว่าคนที่ได้รางวัลชนะเลิศได้ทุกคนด้วยนะคะอะไรค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย